วันนี้เราก็อยู่กับรายการ A.s.k นะครับ วันนี้เราก็มาเรียนไวโอลินนะครับ ใช่ โอเคโอเค เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปกินหมูกระทะกันนะครับโอเค ชุบตอนนี้เราก็กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว ตอนเย็นเราจะไปกินหมูกระทะกันครับ ไปเลย ตอนนี้เราก็เราจะไปกินหมูกระทะนะครับ เดี๋ยวไปกินเลยครับไป บรรยากาศในการกินนะครับ
ไข่กุ้งเสียไข่กุ้ง ไข่กุ้งพิฆาต
ที่นี่มีไข่กุ้งเยอะมากครับ
อร่อย
บรรยากาศ น่ากินเหลือเกิน ที่กุ้งเทวดานะครับ
มันไม่เห็นป้ายอ่ะ นั่นน่ะพี่ค่อยตัดต่อไปใส่ป้าย
ผมจะกินต่อนะครับ อร่อยไหมโบ๊ท
เออ
ดูไส้กรอกย่างนะครับนี่ไส้กรอกย่างนะครับ ลวกไส้กรอกย่างนะครับ
ไม่แกะพลาสติกออกยัง ไม่แกะเปลือกเนี่ยแกะ แกะพลาสติกออกยัง มันไม่แกะมันหอม
เนี่ย พูดอยู่ในนี้
ก็ได้แล้วมาอย่างนั้น
พี่หอมทำไมไม่แกะ
ไส้กรอกบินได้
พอกูจะจับไปปุ๊บ
เบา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 ไม่แกะก่อนแกะนั่นก่อนอ่ะ เดินไปหยิบของให้
กำลังจะกินมานะหนึ่งสองสาม
เย็บเย็บเลย
มันใจรสชาติมันใจ มันมัน
กับเอง เดี๋ยวแม่มารับ
มันมันเหลือเกิน
เอง
เฮ้ยน้ำลาย ไม่ไหว
มา มา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่
ได้
ชิ้นนี้ด้วยชิ้นนี้ด้วยชิ้นนี้ด้วย ชิ้นนี้ด้วยแบบมันไม่สุก
น้ำตาแตก ไม่ไหว ไม่เอาไม่ไหวแล้ว
เกิน
ไม่ง่ายให้ชิ้นกินให้ชิ้นกินอย่าคาย
เออถ้าไม่เกินให้
เอาเลยกินให้เยอะกินต่อ
คุณจะรู้นะครับว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะครับ
อาบัก
ตาแตกเลย
อ้าปากแต่ว่ามันยังร้อนอยู่เลย
ไม่เอาแล้ว